สวัสดีจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ วัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้คร่าวๆก็มีดังนี้นะคะ เนื้ออกไก่ สะโพกไก่ แครอทแล้วก็มีกะหล่ำหัวแหลมเราจะใช้แกนเขาทำน้ำซุปด้วยนะคะ หวานๆจ้ะ กระเทียมดองก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ แล้วก็มี เครื่องตุ๋น ไก่ ถุงนี้จะต้มได้น้ำซุปประมาณ3 ลิตรจ้ะ ตั้งน้ำซุปจ้ะ อันนี้เป็นเครื่องเทศที่อยู่ในถุงนะคะ ส่วนข่าแห้งนี้หอมจะใส่เป็นชิ้นนะ จะทานแบบเป็นชิ้นๆ ส่วนนี้จะห่อค่ะ Tack så mycket คุณลิมโบเอากาแฟเหยือกใหญ่มาให้ นี่ก็เครื่องเทศที่อยู่ในถุงนะคะ อันนี้ส่วนนี้จะห่อนะคะ นี่ผงพะโล้เราแยกออกค่ะ ข่าแห้งลงไปเลยค่ะ ใส่ห่อด้วยผ้าขาวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ ซัน กระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมจ้า อันนี้เป็นผงพะโล้ที่มากับ เครื่องเทศนะ น้อยไปนิดจ้ะ เราจะเติมของเรานิดหน่อย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวานจ้า ซีอิ๊วดำนะคะ นิดๆจ้ะ โอเค หอมใหญ่จ้ะ เพื่อระบายออกนะคะ ส่วนแกนกะหล่ำแล้วก็แครอทเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะขอตุ๋นไก่ก่อนค่ะ น้ำ เมื่อกี้ออกผ่อนไฟลงค่ะใส่แกนกะหล่ำนะคะแล้วก็แครอทจ้ะ ตุ๋นลงไป ใส่พริกไทยดำนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแล้วใส่น้ำตาลปี๊บด้วย ชูรสจ้า เราก็จะตุ้นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ลืมรากผักชีจ้ะพี่น้องไม่ว่ากันนะ ใส่ไปหน่อย รากผักชีที่เราเก็บ เอาไว้ใน ช่องฟิตจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆทีนี้จ้ะตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่รากผักชีไปแล้วนะคะเราก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะหอมก็จะใส่ โยนคนอลงไปก้อนหนึ่งนะ ก็ไม่กวนเขาละทีนี้ค่ะ คนอพืชผักนะพี่น้องจ๋า ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะ เปื่อยแล้วนะคะทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว โอ้ว้าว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  ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ จะต้มน้ำลวกเส้นนะคะ เส้นจันทร์ แช่น้ำไว้แล้วจ้ะ ลวกพอผักสลบนิดๆนะ กระเทียมเจียวค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหอมๆเครื่องเทศ ร้อนๆเลยจ้าวันนี้ตะเกียบไม้ตาลของน้องนิ ลูกสาวมาม่า สุนันท์ป้าป๊าหง เจ้าของร้านข้าวต้มเชี่ยวชาญพาณิชย์และร้านหงอยู่ที่สี่แยกเทเวศได้ใช้งานอีกแล้วนะจ๊ะขอบคุณน้องนิมากจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มาทานไปพร้อมๆกัน หอมมาก นี่แกนของกะหล่ำ ละลายในปาก ไก่ก็คือ เวลาสุกแล้วหอมก็แยกน่องเขาออกนะพี่น้อง โถได้มาแต่กระดูก <laughs> ดูความร่อนจ้ะ มีโหระพาใส่ด้วย โหระพาฝรั่งนะคะเบซิลิก้าค่ะ โอ้ย สุดได้ลงคอ กระเทียมดอง หลายๆท่านอาจจะกำลังคิดถึงมะระอยู่ใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ ถ้ามีก็ไม่พลาดอยู่แล้วจ้ะ จงมองในสิ่งที่เรามี จงมองในสิ่งที่เรามีแล้วมันจะอร่อยจ้ะ ถ้าไปมองในสิ่งที่เราขาดมันจะขาดความอร่อย คุณลิมโบ้เขาทำงาน โอจ้ะ ก็ ตื่นแล้วก็ให้เขาพักผ่อนเต็มที่วันนี้เป็นวันพักของเขาด้วยค่ะ ทำโอ2 คืนนะ ผมเผ้าไม่ต้องหวี หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงค่ะ <laughs> อยู่ทีวี <laughs> หน้าทีวี เป็นการระบาย ไก่ออกจากตู้แช่พี่น้อง คุณเลมโบ้ซื้อมาจริงมาจัง พอแกรู้ว่ามันมีส่วนลดนะ แกก็รีบซื้อมาใส่ตู้แช่ไว้จ้ะ อร่อยจริงๆ ร้อน ร้อนขนาดนี้เลย ไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกตุ๋นนะเนาะ ตุ๋นมันก็ต้องเปื่อยแบบนี้จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุ๋นหมูตุ๋นมันไปกันได้ดี มันไม่มีมะระจ้ะ เต็มปากเต็มคำ ใส่ได้ทุกเส้นนะน้อง เส้นหมี่ก็ได้ เส้นหมี่เส้นเหลืองเส้น มาม่าได้หมดเลยจ้ะ คุณเลมโบ้เขาชอบทานกับข้าวจ้ะ ไม่ต้องทำพริกส้มพริกดองเลยค่ะ <laughs> อร่อยแล้ว ทำออกมาก็คุณเลมโบ้เขาไม่ทานด้วยก็ไม่ต้องทำจ้ะ แครอทก็อร่อยหวาน แทนหัวไชเท้า นี่คือแกนกระหล่ำนะน้องเราไม่ทิ้งจ้ะ ลืมบอกไปว่าวันนี้เข้าสวนไม่ได้นะจ๊ะ0 องศาจะหนาวมาก อากาศปิด อากาศปิด ย้อยคาง ละลายในปากจริงๆ ตื่นเช้ามา คุณลโบถามว่าที่รัก เห็นไก่ไหมผมเอาไก่มาใส่ตู้แช่ไว้ พอไปดูปิดแทบไม่ลงพี่น้อง แกซื้อมาหลายถุง โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขาดไปหลายอย่างนะพี่น้อง ไม่ขาดอย่างเดียวคือไม่ขาดความอร่อยจ้ะ อร่อยแม่ครัวแล้ว แซ่บนัวครัวผักกาดหอมอีกมื้อแล้วจ้าคุณสงวนทัพอาสาจ้า ขอบพระคุณมากนะคะที่ตั้งชื่อนี้ให้จ้ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้ว อิ่มจริงอิ่มจังกระตังอยู่ครบพี่น้อง <laughs> ทำกินง่ายๆในครัวต่างแดน ทำเองกินเองนักเลงพอจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ และวันนี้ก็ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นไปพร้อมๆกันนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ